บ่ได้เดี๋ยวสายไง
ขณะนี้กำลังวิทน้ำ โอ้ยยางลงไปน้ำบ่ได้
ขึ้นมา
มีบ่
นี่เลยเนาะ มาเก็บไปเจ้า
บ่ลงไปบ่ได้
บูบได้อยู่น้ำมันกินไม่กินตมหลาย
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวล่ม อ่า แม่น้ำมันขอนแล้วเนะ เอาหญ้ามันคือหายหมดเลย
หาใช่
หญ้าไหม แต่ก่อนหญ้าหลายๆตรงนี้ไหม นี่นะคะกำลังวิทย์ เดี๋ยวเดินลงไป อ้ายบ่ได้ดอก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกลม
เนี่ย
ไหน โอ้ยก็ได้แต่ตัวน้อยๆแท้
โอ้ปลาน้อยเนาะจะมองปลาน้อย
มันยังไม่ใหญ่ ตัวใหญ่มันบืนหนีป่ะ
นกไปกินหมด
อืม อืม